สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam Facebook นะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก
ใช่ไหม
train เด็กอยู่นะคะ สอนน้องๆเนาะก็ส่วนมากเนี่ย
แล้วเอา
สี่คนที่ว่าเราจะตั้งใจที่จะปั้นนะคะ
ได
ที่จะสอนรอบนี้ เพราะว่าก่อนหน้านั้นสอนสระผมไดร์ผมมาเรียบร้อยแล้ว
ก็หวีไว้
ก็น้องเขาเริ่มแรกก่อนอ่ะอันนี้ก่อนน้องซันเดย์ก่อนอ่ะ
นั่งอยู่ที่เดิม
ซันเดย์ทักทายกล้องนิดนึงครับ ค่ะ ตัวจริงกับที่น้องๆมาเห็นตัวจริงกับในรูปไม่เหมือนกันนะคะ
แก้ไข
ในรูปผ่านมา 5 แอปค่ะ ค่ะ ตัวจริงเพื่อนๆมาเห็นเขาบอกว่าอุ๊ยทำไมซอมจังอย่างเงี้ย ก็น้องซันเดย์เรียนตัดผมชายไปแล้ว ตัดผมหมดแล้ว แล้วก็เหลือแต่ผมหญิงนะคะ แล้วก็พอดีมีพื้นฐานจากที่บ้านคุณแม่เป็นช่างทำผมด้วย ที่บ้านเขา
ที่ว่าแรก
มีคุณแม่ทำผมอยู่ที่พัทยาใช่ไหมลูกค่ะ แล้วก็เมื่อก่อนซันเดย์อาจจะขายตัวที่พัทยา <laughs> คุณเล่น ก็เรียนจบที่พัทยาแล้วก็มาทำงานที่กรุงเทพนะคะ เป็นน้องดาวมหาลัยนะคะ มาแอบดูเนาะ
ก่อนละ
อันนี้เราจะเริ่มเรียนพร้อมกันไปเลยให้ทรงที่หนึ่งเราจะไม่สอนบ่อยนะคะ
ตรงนี้ก็หวี
แล้วก็น้องคนที่สองค่ะเป็นสาวหล่อนะคะ
หวีค่อยหวี
เป็นผู้ชายข้ามเป็นผู้หญิงข้ามเพศนะคะ มาหาเงินไปตัดนมค่ะ
นั่นแหละ
แจหมดเลยอ่ะ
เป็นหนุ่มอะไรนะ หนุ่มยะลา ทักทายนิดนึงลูก
มองกระจกด้วย
ครับ
เป็นภาษาใต้เลย
แหล่งใต้ แหล่งใต้ได้ไหม
พูดใต้ไม่ได้ค่ะ
พูดใต้ไม่ได้แต่พูดยาวีเหรอ จากยาวีเหรอลูก
พอได้ค่ะ
เอา
เป็นคนยะลานะคะ
ตัดเลย
วางระเบิดเสร็จก็มาเรียนทำผมนะคะ <laughs> มานี่ต่ออันนี้พี่อุ้มช่วยกันสอนนะคะ อันนี้พี่ไอซ์กับพี่ไอซ์ไม่มีหัวหุ่นไม่มีหัวหุ่นแต่ไอซ์เนี่ยพรุ่งนี้ไปซื้อพรุ่งนี้พี่จะซื้อนี่มาอีกอันหนึ่ง
อย่าเพิ่งปล่อยนะ ให้กรรไกรไก่เนี้ยไม้สุดที่มันออก
ไอซ์เนี่ยแล้วก็พรุ่งนี้ไปซื้อนี่มาอันหนึ่งแล้วก็ซื้อหัวหุ่น
เราค่อยไปปล่อย
อันนี้เป็นพี่น้องกัน ถ้าเพื่อนๆ Socialcam คนไหนติดตามทางร้านก็จะรู้จักช่างอาร์มเนาะ ช่างอาร์มมีน้องชายชื่อน้องอาจแล้วก็น้องไอซ์น้องอาร์มเป็นคนโตแล้วก็นี่คนที่สองแล้วคนที่สามเป็นชายแท้ ไม่เคยซี่ทางข้างประตูหลังนะคะไม่เคยเข้าประตูหลัง
อย่าแบบนี้นะ
แต่ว่าอนาคตไม่แน่นะคะอนาคตไม่แน่แต่ปัจจุบันตอบว่าไม่เคยนะคะ
ถ้ามันแทงมาทำแบบนี้
แต่หน้าเขาเหมือนตุ๊ดกันนะบ้านนี้เนาะ หน้าเขาคล้ายๆแบบเกย์สาว แต่ว่าไม่ใช่เกย์นะ
หวี โอเคพอผมอยู่ในหวี
เรียนเราไม่ได้อะไรนะคะ เราเรียนตัดผมดูสอนในกระจกนะครับ เนี่ยเราเรียนตัวต่อตัวเลยนะคะ เรียนแทบจะได้กันอยู่แล้วค่ะ สอนพี่โอมจับให้น้องครับ
หวียังไง
ทำไมอ่ะทำไม
เวลามาเรียนทำผมกับพี่เนี่ย หัวเข่าจะด้านนิดนึง ดูดิคุกเข่าซันเดย์เก้าอี้สูงไปหรือเปล่าลูก ลงมานิดนึง
ข้างบนก็ได้ล่างก็ได้ข้างล่างก็ได้
โอเคนะคะ
ต้องไปอยู่ข้างใน
เจอกันนะคะ ถ้ายังไงก็ที่รับสมัครรอบที่วันนี้ที่พี่แจ็คประกาศรับสมัครไปอ่ะ
สับมาหวีแล้วแกะของออกมา
พี่แจ็คต้องการแค่ให้น้องปั้นอีกรุ่นเดียวแล้วจบแล้วนะคะ ก็คือให้น้องมาเรียนสระผมไดผมอีกชุดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เรียนไม่ได้มาเรียนซอย
ปลามันจะโตขึ้นนะ
ชุดนี้ก็คือเรียนซอย อีกชุดหนึ่งก็3คนที่เขาคัดทางร้านรู้สึกว่าคัดไป3มั้งประกาศรับสมัคร2แต่มาสมัครอ่ะมันเยอะมาก ให้ทางผู้จัดการและทีมงานฟีนิกซ์เป็นคนคัดเนาะ คัดแล้วก็มาให้พี่ดู หนึ่งในนั้นก็ยังมีสาวหล่ออีกคนหนึ่งเนาะ
ต้องตัด
โอเคนะคะ
ครั้ง
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
เลย